ทีมงานนะครับได้ปล่อยโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอยครับนั่นก็คือโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นั่นก็คือเติม หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท นะครับ ก็จะได้ไอเทมเดี๋ยวก็
present อย่างเงี้ยมึงกู present อย่างเงี้ย
สวัสดีนะครับทุกคนก็คือ
ดูแบบเพิ่มขึ้นตลอดอะแบบใช่คนแบบตัดขายอะก็ถือว่าดูแล้ว
ตามชื่อคลิปเลยนะว่า จะพูดถึง ข่าวสารและก็ข้อมูลต่างๆในปัจจุบันของเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับ เริ่มจาก ทางแอดมินของเกมเนี่ยได้ออกมาประกาศรายชื่อผู้ที่ถูกแบนแล้วก็ก่อเกิดเป็นดราม่าขึ้น ผู้เล่นหลายคนเนี่ยที่โดนแบนก็จะไม่พอใจว่าทำไมถึงโดนแบนเหตุผลด้วยอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ ส่วนใหญ่ที่คนโดนแบนแล้วจะไม่รู้เนี่ยอย่างแรกเลยนั่นก็คือการใช้บริการรับจ้างลงดันเจียนต่างๆแต่ว่า ผู้รับจ้างนั้นนะอาจใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าโปรแกรมโกงโดยที่เราเนี่ยเป็นคนไป ใช้บริการเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือเปล่าทำให้เราโดนแบนไปด้วยนะครับเพราะว่าไปลงดันกับตามนั้นครับแล้วก็สองเนี่ยก็จะเป็นการรับของโจร ซื้อของโจรในที่นี้ก็คือจะมีเหตุการณ์ก็คือจะเป็นมีผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับได้ทำการโกงการแลกเปลี่ยนเดลของด้วยวิธีการต่างๆนะครับทำให้ของชิ้นนั้นเนี่ยเกิดการเป็นของโจรแล้วก็ทำด้วยวิธีการต่างๆนะครับทำให้โกงของสิ่งนั้นมานะครับและเมื่อได้ทำการโกงมาแล้วเนี่ยก็ได้นำไปขายหรือว่าทำไปทำการแลกเปลี่ยนนะครับทำให้ของสิ่งนั้นน่ะ ทำให้สิ่งของสิ่งนั้นไอเทมชิ้นนั้นน่ะมาอยู่กับตัวเราแล้วทำให้
ไอ้เหี้ยมันมันไวจังวะ
เราเนี่ยโดนแบนนะครับ ก็ จะเป็นของที่ราคาถูกส่วนใหญ่จะเป็นของราคาถูกเพราะว่าต้องรีบปล่อยออกและถ้าเกิดอยากจะคิดว่าของสิ่งนั้นเนี่ยมัน ราคาแปลกๆไปหรือว่ามันถูกเกินไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะให้ทำการ แคปแล้วก็ถ่าย ส่งให้กับทาง แซด เอ็ม ได้ แซด เอ็ม ก็จะไปประมวลนะครับอย่าคิดว่าของถูกแล้ว มันจะดีนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นของโจรก็เป็นได้เราก็จะโดนแบนอ่าส่วน ประเด็นต่อไปที่จะพูดนะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเกมสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เล่นมาเรื่อยๆแล้วไม่ค่อยได้ อ่าสืบค้นข้อมูลอะไรมากนะครับผมก็จะมาบอกเป็นอ่าเป็นวิทยาทานแล้วกันว่าแบบควร อะไรนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็ผู้เล่นสายฟรีที่ค่อยเล่นค่อยไปค่อยเล่นค่อยไปนะครับ เติมบ้างตามงบของตนเองนะครับอ๋อวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบสองนะครับก็คือวันศุกร์นั่นก็คือทางทีมงานนะครับได้ปล่อยโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอยครับนั่นก็คือโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นั่นก็คือเติมหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท นะครับก็จะได้ไอเทมที่จัดว่าดีมากเลยโดยเฉพาะเติมสิบบาทนั่นก็คือจะได้ใบบวก กันแตกนะครับเรียกว่าแค่ว่ากันแตกนั่นเองซึ่งมูลค่าถ้าหาซื้อก็ประมาณ หนึ่ง เอ็ม เลย ซึ่งแพงมาก ตอนนี้ราคา M ก็ผมอัดคลิปขึ้นเนี่ยก็แต่ว่าเขียนสคริปต์เมื่อวานนี้นะ ก็ก่อนหน้านี้ราคา M ก็พุ่งสูงขึ้นประมาณ M ละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ราคาลงแล้วนะครับ เหลือ M ละเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก่อนหน้านี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าแพงมากเลย ส่วนผมคิดว่าก็ M ก็ตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างก็ยังถือว่า ถ้าเป็นผมผมจะซื้อ M ไหมก็ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่นะ ต่อถ้าเกิดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่ก็คือคิดคิดหนักเลยว่าจะซื้อไหม ถ้าเกิดเจอของดีๆเนี่ยถ้ามันคิดแล้วคุ้มออกมาก็น่าจะซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ของก็แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงของราคาขึ้นด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นลงแล้วนะจากฉลามตัวละตัวละ M เห็นผมไปส่องดูก็เมื่อสองวันก่อนส่องดูก็ฉลามนี่ไม่มีเลยนะ สีเขียวมีแต่สีน้ำเงินทั้งนั้นเลย ราคา M ขึ้นหมดเลยนะ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็คิดว่าวิธีที่จะหาเงินได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือแล้วก็เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ นอกจากการหาของมาขายหรือว่าดูของถูกมาขายนะครับ แล้วก็จะเป็นการขุดขุดขุดแล้วก็ขุดครับ นั่นก็คือการทำลายถนนนั่นเอง นี่ก็จะเห็นทุกคนนะครับ หลายคนเลย ก็จะขายของไปด้วย ขุดไปด้วยนะฮะ เยอะเลย แล้วก็การไปตกปลาในคลองน้ำเค็มเมืองจีนนะ เพราะว่าฉลามอยู่แต่น้ำเค็มเนาะ <laughs> ก็จะมีแต่น้ำเค็มนะครับ ปลาฉลาม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเมืองจีน ในคลองเมืองจีนมีโอเค ก็ไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าเขามีให้ตกก็ตกไปนะฮะ มีปลาทู มีฉลาม มีแมคคาเรล แล้วก็เป็นปลาที่ราคาดีมากเลย ถ้าตกได้นะ แต่ว่าเมื่ออัปเดตที่ผ่านมาเนี่ย นั้นส่งผลให้ปลาใกล้หมดบ่อนะครับ หาตกได้ยาก เมื่ออัปเดตที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าทำไมตกได้ยากเหมือนกัน เอ่อ อัปเดตหน้าก็อยากให้ทางทีมงานเนี่ยทำการผสมเทียมนะ ผสมเทียมให้หน่อย เอ่อ แล้วก็ปล่อยลงบ่อเลย จะได้มีตกนะ เพราะว่าหาซื้อมันก็แพงอยู่ เพราะว่ายิ่งหา drop ยากของมันก็ยิ่งแพง แต่ตอนนี้ก็ราคาลงแล้วนะ ก็สามารถหาซื้อได้ จับจองกันได้ ฉลามก็เห็นเมื่อกี้ก็เดินผ่านก็ตัวละตัวสีเขียวนะ ประมาณ หกแสน เจ็ดแสน นะครับ ต่ำๆ แล้วเกิดคนไม่ค่อยร้อนมากก็จะอยู่ที่ แปดเก้าแสน ถึง เอ็ม หนึ่ง ก็จะออกยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมในคลองเนี่ย ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปลอยกระทงกันหรือเปล่าครับ เมื่อตอนที่ยังไม่เปิดเซิร์ฟนะ ก็คือไม่รู้ว่าทำไมนะตกได้เยอะมากเห็นในกลุ่มนะครับเอามาแชร์กันเต็มเลยไม่ว่าจะตกได้ห้าหมื่น หนึ่งแสนแล้วก็มากสุดถึงห้าแสนเลยนะไม่รู้ใครลอยกระทงแล้วใส่เหรียญไปอะไรขนาดนั้นนะ นี่โอ้โหนี่เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าค่า drop เงินเนี่ยจะสูงมากขึ้นนะในอัปเดตที่ผ่านมานี่ก็ขุด แค่ขุดเฉยๆนะอย่างน้อยชั่วโมงนึงก็ตก สองหมื่น ได้นะก็ยังไม่รวมของอะไรมากส่วนเรื่องอาชีพไหนที่เล่นแล้วโหดนั้นก็อันนี้บอกไม่ได้จริงๆอยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนเลยซึ่งอ่าค่าของ stat อะไรพวกนี้ยังไม่ไกลมากเว้นแต่ว่า คนที่มีทุนหรืองบอยู่แล้วก็ของก็อาจจะแรงนิดนึงแต่ ก็ยังไม่ได้แรงถึงขั้นว่า กระโดดกระทืบหัวทีเดียวตายหรือว่ามีแล้วนะ ก็เห็นจะมีอยู่ บางโพสต์นั้นที่บอกว่ากระโดดทืบกระทืบหัวทีเดียวแล้วหายนี่ก็ น่าตกใจนะอ่าแล้วก็วิธีต่อไปที่จะทำการพูดว่าปั๊มเลยดีกว่าอ่าเป็นการ หา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินได้เรียกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะขอแค่เปิดคูณแล้วก็ไปเล่นนะครับไปเล่นต่อสู้นั่นก็คือโหมด Free Zone นั่นเองนะครับก็จะมีในตอนขอรับไอเทมก่อนก็จะมีในตอนเวลานี่ Weekday นะครับก็จะเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองก็จะเป็นช่วงบ่ายสามถึงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับแล้วก็ อ่า Weekend นะก็คือเสาร์ถึงอาทิตย์ก็คือบ่ายถึงสี่โมงห้าโมงถึงสองทุ่มนะครับและอย่างหนึ่งเลยก็ ในทางในส่วนของ การ ที่ไปหารับของนะครับหน้าเว็บแต่ว่าของพวกนี้ก็จะแลกเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นของฟรีที่เฉพาะตัวละครตัวละครหนึ่งเลย ก็จะไปรับกันได้ที่โดยการเข้าไป join community โดยการเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook แล้วก็ ใช่กลุ่ม Facebook อย่าง ตอนนี้ก็เห็นมีแค่กลุ่ม Facebook แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับในทางของ Zone โฟร์ Extreme ได้นะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าการเคลื่อนไหวของเคของเกมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าถ้าเกิดคิดว่าวิดีโอนี้ที่ผมสรุปมาให้เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับก็ให้กด sub กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้เลยเพราะว่ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกให้เลยในทันทีนะครับเพราะว่าผมก็ติดตามอยู่นะผมจะได้สรุปง่ายๆให้ทุกคนดูในทุกวันว่าวันนี้มีอะไรบ้างซึ่งมันมีอีกหลายอย่างเลยที่ผมอยาก จะทำบอกแต่ว่าผมก็ต้องเขียนสคริปต์แล้วก็มาบอกทุกคนด้วยนะนี่ขนาดเขียนสคริปต์แล้วยังยาวเลยนะลากมาสิบ สิบกว่านาทีแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับก็ไปรับกันได้เลยในหน้าเว็บไปรับได้เลยกันในหน้าเว็บไม่ว่าจะเป็นคูณสามสอง แล้วก็การตั้งร้านค้านะครับเพราะตอนนี้ก็มีร้านค้า ฟรีโดยการกดเข้าไปรับนะครับที่หน้าเว็บซึ่งมีเยอะมากเดี๋ยวผม น่าจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ อ๋อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็มีภารกิจอะไรนะครับที่สามารถทำได้นะครับ ให้ทำไปก่อนเลยทำให้เสร็จนะครับ เพราะว่าภารกิจพวกนี้บางอันมันจะเป็นวันต่อวันนะ จะไม่ได้รับไว้ ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีสติเติมอย่างมีสติเช่นกันนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆไว้ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ขอขายตัวละครหน่อยละกันนะครับ ชื่อว่า God I Dog นะครับ จริงๆตั้งว่า God จะตั้งว่า God Dog เลยแต่ว่ามีคนตั้งไปแล้วนะ <laughs> ก็เลยอด <laughs> ก็เลยเป็น God นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องเอาไว้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ย มีข่าวสารอะไรเนี่ย ผมจะเรียบเรียงให้ไวที่สุด แล้วก็ตัดให้ไวที่สุด แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับ โปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ กลับมาแล้ว ก็อย่าลืมไปได้ไปโดนกันนะ เพราะว่าได้ใบบวกถึง หก ใบเลย แล้วก็น้ำยา อ่า สับปะรด เอ้ย ไม่ใช่ น้ำยา อ่า เอช พี แล้วก็ เอส พี นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว สวัสดีครับ